โอเคครับทุกคน ไลฟ์สดไลฟ์สด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึง ว้าว เป็นเกมที่สนุกนะครับ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะครับ ฮะผมฝากเรื่องหนึ่งอย่าลืมกดติดตามให้ผมถึงหนึ่งพันซับด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมแล้วก็ สิ่งที่ไม่ควรพลาดในช่องผมเลย คือ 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 ทวิตเตอร์ผมนั่นเอง ผมก็จะมาบอกว่าทำไมผมไม่ลงคลิปนะ โอเค ที่ตอนนี้ ผมไปแอบชมแป๊บนึงครับ โอเค D R A G O N C I T H A T Y อูดากอนซิตี้ อะไรอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออะไรอะ อะไรอ่ะ ใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์ อันใหม่ ยังไม่พอนะ อะไร อ๋อ เอาไอ้นี่ระดับ อ๋อ เป็นไอ้นี่ อ๋อ ระดับ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าเป็นไง เดี๋ยวนะ อ๋อ ลืมไป เดี๋ยวไปเล่นก่อน ยังไม่ได้ปลูกเลย เออ อันนี้ผมทำจากกิจกรรมนี้นะครับ รอ นี่จากกิจกรรมนี้ งั้นผมจะมาเล่นให้ดูเลยแล้วกันว่ามันเล่นยังไง คือตามเกมก็จะเล่นแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่แต่หลายๆคนก็น่าจะเล่นเป็นแล้วแหละ เกมแนวๆเนี้ย แนวแนวนี้คนเขาก็น่าจะเล่นเป็นแล้วแหละ น่าจะเล่นเป็นแล้วแหละ คือคนเขาก็ต้องจะเล่นเป็นอย่างนั้นไง คือ ผมจะเก็บให้ได้เจ้าสัตว์ระดับนี้เลย ก็ถามว่า เอ้าวันนี้พี่มาทำอะไร เอิมผมจะไม่ได้ว่าผมบอกไปต้นคลิปยัง ไลฟ์สด นั่นแหละฮะ ก็ไม่ก็ไม่ได้ถามว่า ก็มีใครถามว่าทำไมผมเงียบ ก็ เดี๋ยวผมก็พูดนะคะ เพราะผม คิดไม่ออก level up level เจ็ด คือผมใช้สมาธิในการเล่นไง อ่ะ ก็ไม่ต้องหาว่าทำไมเงียบ อ่าช่างมันก่อนครับ เรามาเล่นอย่างอื่นกันก่อนดีกว่า อย่างตอนนี้ วันนี้ผมไปดู อ่าเสร็จแล้ว ได้เพิ่มมาอีก อืมขยายหน้าจอก่อน หน้าจอ อันนี้ได้เพิ่มยังก็คือผมรอเพชรนะ ไอตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปผมแอบเสียเงิน